ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาชมครับพระกรุนาโดนเนาะซึ่งเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับแอดเพิ่งได้มานะครับนะก็เลยเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ บางกลุ่มก็กำลัง บิดเบือนนะครับ อีกกลุ่มก็กำลังเล่นหากันนะครับ พระลักษณะนี้เป็นเนื้อของ ยางไม้นะครับที่ทางภาคอีสานเขาจะเรียกว่าคีซีนะครับ แล้วก็ เป็นยางไม้ที่ขึ้นจาก ต้นรังและก็ต้นจิกนะครับ นะ ก็มาผสมกับน้ำมันยางนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยต้นไม้น่ะ เยอะอยู่แล้วนะครับนะ ภาคอีสานนะครับเมื่อ พันกว่าปีก่อนนะครับนะ นี่ ก็เลย เอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อใสๆอย่างเงี้ยจะเป็น เป็นขี้ซี ขี้ซีนี่ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าขี้ซี แต่ภาคกลางเขาจะเรียกว่ายางยางหลัง จะเป็นก้อนนะเป็นแท่งนะครับ ขี้ซีนะครับหน้าแล้งเนี่ยจะเป็นแท่งออกมานะครับ และคุณสมบัติของเขา ตัวนี้ตัวขี้ซีเนี่ยจะ คนในภาคอีสานนะบ้านผมนะเขาจะ ใช้ เป็นยาถ่ายพยาธิให้กับ สัตว์หมู หมานะวัวควายประมาณนี้นะครับนะ เป็นยาแก้ท้องอืดนะครับ และทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเอามาทำเป็นเชื้อไฟนะครับนะ จุดไฟติดง่ายนะครับนะครับเชื้อนี้นะครับนะ แล้วก็สีดำๆนี่ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันยางนะครับ น้ำมันออกมาจากต้นไม้ที่คนสมัยก่อนเขาจะ เอามีดไปฟันต้นไม้แล้วก็จะเอา ไฟนะไปเผา เพื่อที่จะ ให้เปลือกนอกเขาแห้งตัวนะครับ แล้วก็ ผ่านไปอีกสักสามวันก็จะมีน้ำมันออกมานะครับ เขาเรียกว่า น้ำมันยางนะครับ น้ำมันนี้ก็จะมีแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือ น้ำมันเหมือนกันครับ แต่เป็นน้ำมันต้นชาตินะครับนะ เป็นต้นไม้ที่ใบใหญ่ที่สุดนะครับ ในป่านะครับนะ ต้นชาตินะครับนะ ให้เพื่อนๆลองเสิร์ชดูนะครับ ต้นชาตินี่เขาจะเป็นน้ำมันสีนี้แหละครับ เวลาแห้งตัวนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เอานี้ก่อนนะครับ เป็นพระกรุนาดูนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ก็ค่อนข้างจะ สวยงามครับองค์นี้ ก็ แท้ตาเปล่านะครับ อย่าไป มองว่าเก๊นะครับ ถ้าไม่ เล่นไม่สะสมก็บอกว่าไม่นิยมก็ผ่านไปนะครับ อย่าไปด้อยค่าว่าเป็น สารเคมีบ้างโน่นพาสมัยใหม่บ้าง ไม่ได้นะครับนะ นะครับ คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะให้ พระเนี่ยทนต่อความเย็นนะครับ เพราะว่าน้ำมันนี่เขาสู้ความเย็นได้น้ำได้นะครับนะ เวลาโดน ในเวลาลงกลุกนี้นะครับนะ แต่จะสู้ ความร้อนไม่ได้นะครับนะ อันนี้คือขี้ชีคือขี้ซีนะครับ ขออนุญาตนะคนไหนทานข้าวแล้วนะครับนะ ขี้ซี หรือภาษาภาคภาคกลางเขาจะเรียกว่า น้ำมันตั้งอิ้ว นะนะ ที่เป็นอูเอามาต่อเรือประมาณนี้นะครับนะ คุยแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่า คือผมก็เคยทำนะครับ เคยใช้นะก่อไฟนะครับ สมัย ยังเด็กๆอยู่นะครับ สมัยนั้น หาได้ตามต้นไม้นะครับ ต้นไม้ หน้าแล้งเยอะนะครับนะ เป็นนาคปกพิมพ์สองหน้านะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเนื้อแร่นะไม่ใช่นะครับนะเป็นขี้สีนั่นนี่ขี้ยางนะครับเนี่ยนี่ยางนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ยนะ เนี่ย นะครับ นะ นะครับ ก็ จะ แตกต่างจาก เนื้อนี้เพราะว่านี่ก็ยางไม้นะครับ เป็นยางจากต้น ชาตินะครับ ที่เขาเรียกกันภาษาอีสานเนาะแต่ว่าภาษา ภาคกลางเขาจะเรียกต้นไม้อะไรอันนี้แอดไม่ทราบนะครับนะ ต้นชาติก็จะเป็นยางอย่างนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ พอแห้งตัวแล้วก็จะสีน้ำเงินนะครับนะต้นชาตินะครับ อันนี้ทาบาง เป็นพระที่ดูง่ายนะครับนะ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ดูง่ายนะครับ เขาจะ ทา ยางชาติก่อนนะ พอยางชาติแห้งแล้วเขาก็จะลงรักซ้ำอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ปิดทองนะสาม สามขั้นตอนนะครับนี่ ส่วนดินนี้ผมคิดว่าไม่ได้ไม่ไม่น่าจะเผานะถ้าเผาก็จะดำนะครับเป็นดินที่ คงจะตากแดดไว้นะครับนะประมาณนี้นะครับนะ พอดินยังขาวอยู่เลยนะครับนะ เห็นไหม ถ้าเผาก็จะดำนะครับ ก็เป็นบางองค์ครับบางองค์ถ้าเกิดว่า เขาจะใช้เวลารวดเร็วก็ต้องเผา แต่เผาเขาก็จะดำนะดูง่ายนะครับนะ นี่องค์นี้ก็เป็นน้ำมันยางนะครับ แอดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่มองออกนะครับว่าเป็นน้ำมันยางจะดำครับนะ เนี่ย น้ำมันยางจะดำ จะรักษา ผิวพระได้ดีนะครับ นะ เนี่ย สรรพคุณก็เกี่ยวกับโรคผิวหนังนะครับน้ำมันตัวนี้นะครับ นะ นี่น้ำมันยางนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับน้ำมันยางอย่างเดียวนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ส่วนอีกองค์นี้ น่าจะเป็นต้นแดง นะ นะต้นไม้แต่ละชนิดยางก็จะแตกต่างกันนะครับ นะ เป็นพระที่ดูง่ายอีกทีนึงครับนะไม่ได้ไป อะไรมากมายนะครับนะ ขุนแผนนะครับ เคยลงมาแล้วเหรอครับแต่ว่าเอามาเปรียบเทียบให้สีให้ดูนะครับว่าการผสม นะสูตรผสม จะคล้ายกันแต่ อันนี้จะเยอะกว่านะครับ ยางไม้นี่เขาจะมาตำนะครับ มาตำบดเป็นผง แล้วก็ผสมกับน้ำมันนะครับเนี่ย เนี่ย ยางลังอ่ะที่เขาเรียกกันนะครับ มันจะเป็นแท่งยาวประมาณสักสิบนิ้วอ่ะแล้วแต่สิบนิ้ว ห้านิ้วเนี่ยแท่งมันจะออกมาจากต้นไม้นะครับเนี่ย นะครับ พระกรุณาดูล ก็ สะสมได้นะครับแท้ โดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่อาจจะพยายามหา ยางไม้อันนี้มาก่อนนะจะได้สั่งมาจากต่างจังหวัดนะครับนะ ยางไม้แล้วก็น้ำมัน มาผสมให้ดูเลยนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ นะครับ พระกรุณาดูล อายุพันกว่าปีนะครับนะก็น่าสะสมนะครับ นะ วันที่แอดได้มานะแอดบอกว่าถ้าใช่จริงแอดขอเห็นเห็นหวยหน่อย <laughs> ไม่บอกนะครับว่าหวยอะไรนะครับเดี๋ยวจะเป็นการ หลอกกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม